ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้โปแสน ชาแนล พาพี่น้องมาตกปลาครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ ลมก็แห้งอากาศก็เย็นพี่น้องเอ้ย จักสิมีโตละบ่มื้อนี้ ติดตามพี่น้องติดตามเบิ่งว่าสิหมานบ่
ไอ้มันเปล่าตอบเป็นปักโท
ครับ มื้อนี้ก็มากับ
นี่
ผู้เฒ่าครับ เซียนแห่ง ลุ่มน้ำชีครับเซียนพันปีนะครับ เพิ่นก็กำลังมาฮ้อนกำลังสิปั่นเหยื่อลงครับผม
แกเขา
เหยื่อ เหยื่อเพิ่นสิเด็ดบ่ดอกล่ะ
นี่แน่ เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากอาบน้ำ
เซียนพันปี เซียนลุ่มน้ำชีเพิ่นว่า <laughs> ติดตามพี่น้องติดตามเบิ่ง
โอ้ย จะงง
ลมแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นวางคันเบ็ด เมบไปกับดิน มันถึงมาพอเซียนครับเซียนในตำนานครับ เซียนแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มาแล้วครับท่าน เบิ่งคันเบ็ดพี่น้องเพิ่นวางไว้ลมมันแห้ง ไผสิเป็นหมู่ไผสิเป็นจ่ามื้อนี้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อ เอาพ่อเซียนเก่าๆทั้งนั้นเลยนี่ ครับท่านผู้ชม คือจะได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับผมบรรยากาศบ่ค่อยดีครับลมก็ลมอากาศเย็นหนาว ปลาก็คือสิบ่มีดอกพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเซียนใหญ่ของเฮาครับโอ้นน่ะ
เส้นเจ้าพญาเอากระชังมาสอง
เซียนเจ้าพระยาเด้นี่
กระชังยังอยู่ยังเก่า
เบิ่งเพิ่นเอากระสังมาพี่น้องเอ้ย <laughs>
กระชังใหญ่สองอันเลยครับเตรียมพร้อม
ตอนนั้นกระสังยังใหญ่ มันสิมาขังปลาใหญ่มันว่า ผลสุดท้ายกินแห้วพี่น้อง
เอาเว้นเรา ปลามาขอที่
นี่พี่น้อง เสี้ยน ลุ่มน้ำชีกำลังเก็บเบ็ด อยู่ไปบ่ไหวเพิ่นว่าหนาวแห้งว่าซั่น สิไปนอนตุ่มผ้าห่ม <laughs>
ขอยายเอิ้นหา
อากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยปลาก็บ่เข้า อุ่นนะ เบิ่งกระสังปลาเพิ่น ใส่ละโตปลา <laughs> ไปหอดบานแมวบ่แล่นฮับได้เป็นแนวนี้ <laughs> ลมคักพี่น้องเอ้ยฝนเพิ่งคืนเพิ่งคืนอยู่ บ่ได้กินดอกมื้อนี้
อยู่ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย โอ้ยมองใช้เวทดีระบาด ไอ้น้อยมาแทนนี่ มันมัน
เดี๋ยว
ไปมาหมองคนเดิน
เดี๋ยวสิมาเองดอก
เฮ็ดดีฟันบ่
เฮ็ดดีปานนี้
ขอคุณใจ